แพทองธารถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเด็ดขาดว่าฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงเนื่องจากมีผลประโยชน์ทับซ้อนเนื่องจากไม่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิของประเทศนำมาสู่การสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชา 30 สิงหา ทักษิณชินวัตรสทร.อีกแล้ว ทักษิณชินวัตรยังคงเดินเกมจัดตั้งรัฐบาลอยู่ ทักษิณชินวัตรโทรหาทุกพรรคโทรไปหาธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นี่ทั้งสองคนเนี่ย เป็นผู้มีอิทธิพลนอกพรรคการเมืองทั้งสิ้นถูกตัดสิทธิทางการเมืองทั้งสองคน แต่เป็นผู้มีอิทธิพลของสองพรรคทักษิณเป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิดของพรรคเพื่อไทยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นผู้มีอิทธิพลของพรรคประชาชน กลายเป็นว่าวันนี้ทักษิณชินวัตรก็กลับมาอีหลอบเดิม กำลังฟื้นคืนอำนาจ ศาลตัดสิน 29 ถ้าทักษิณชินวัตร
ตั้งมอนิเตอร์ให้ทั้งเด่นเนี่ย
สามารถฟอร์มรัฐบาลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้
มันอยู่ทั้ง มอนิเตอร์หน้าตู้เนี่ย
ก็นั่นแสดงว่า มันไม่มีประโยชน์เลยที่ศาลตัดสิน
เอาเขาถามบอกเบียร์อยู่เพื่อน
เพราะสุดท้าย
ก็ต้องไม่ยืนอยู่หน้าตู้
ทักษิณชินวัตรก็ฟอร์มอำนาจกลับคืนมา เราก็คงต้องออกมาสู้กันอีกรอบใช่ไหม ประเด็นของคณะรวมพลังแผ่นดินก็เลยบอกว่าพี่น้องครับ มันก็จะวนมาอีกรอบเดิม ถ้าพี่น้องนอนอยู่กับที่อยู่ที่บ้านมันก็ต้องออกมาสู้กันใหม่ออกมาสู้จากการจัดตั้งรัฐบาลกันใหม่ ทำไมเราไม่เริ่มสู้กันต่อเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใช่ไม่ใช่ พวกเราก็เลยปรึกษาหารือกันว่า งั้นเราก็ต้องไม่หยุดเราก็ต้องเดินต่อไม่งั้นมันก็จะวนมาอีหลอบเดิม เขาก็กลับมามีอำนาจเหมือนเดิมหลังศาลตัดสินไปเขาก็ไม่ได้สนใจคำวินิจฉัยของศาลเลย เขาก็กลับมาฟอร์มอำนาจกันใหม่ พี่น้องจำเหตุการณ์หนึ่งวลีหนึ่งที่เราพูดกันตลอดได้ไหม ตอนทหารไทยสู้กัมพูชาที่ปราสาทตาควายรัฐบาลไปเจรจาบอกหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขในขณะที่ไทยกำลังรบได้เปรียบ ทหารไทยก็ต้องหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขสุดท้ายปราสาทตาควายที่เป็นของไทยเนี่ย ก็ยังไม่คืนเป็นของไทย 100% เพราะไปทำการหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขในขณะที่ได้เปรียบ ก็เปรียบเหมือนกับพวกเราอะ กำลังได้เปรียบอยู่ เพื่อไทยกำลังเพลี่ยงพล้ำอยู่ระบอบทักษิณยังระส่ำระสายอยู่ เราจะหยุดสู้โดยไม่มีเงื่อนไขไปทำไมล่ะพี่น้องครับ เราก็ต้องเดินต่อ จะขุดรากถอนโคนระบอบชินวัตรที่เราวินิจฉัยว่า เป็นตราบาปเป็นต้นไม้บาปของประเทศไทยมาตลอด20 ปีที่ผ่านมา20 ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรปีนี้ก็เป็นอย่างนั้น เราจะเริ่มต้นกันอีกกี่ครั้งล่ะ ไม่สู้ สู้ม้วนเดียวให้มันจบดีกว่าใช่ไหม ดังนั้นพี่น้องครับถ้าพี่น้องบอกว่าดีใจฉลองชัย ก็มาฉลองชัยกันที่นี่ก็ได้ มาดีใจกันกับพี่น้องที่อยู่ที่นี่มาดีใจพร้อมๆกันให้เต็มลานอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกับเพื่อนก็ได้ใช่ไหม ดีใจไปสู้กันต่อไป ยกกันต่อไป วันที่3 4 5เขาจะประชุมสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีวันนี้บ่าย 2 โมง พรรคเพื่อไทย ไปคุยกับพรรคประชาชน ก่อนหน้านี้ทักษิณคุยกับธนาธรเมื่อวานนี้วันนี้พรรคเพื่อไทยไปคุยกับพรรคประชาชน พรรคหนึ่งถูกตราหน้าว่ากระเซาะบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ อีกพรรคหนึ่งถูกตราหน้าว่าไม่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิของประเทศ แต่ละพรรคการเมืองเนี่ยไม่เคยเห็นข้อเรียกร้องของพวกเราอยู่ในสายตาเลยไอ้ที่พูดเนี่ยแต่ไม่ได้ตั้งเวทีเชียร์พรรคไหน ใครมาเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ คุณต้องรับเงื่อนไขของพี่น้องประชาชนให้ได้ วิกฤตของประเทศที่เกิดมาเพราะคุณไม่เคยฟังประชาชน คุณต้องยกเลิก MOU 4344 ให้ได้ คุณต้องถอน Entertainment Complex ไม่มีเงื่อนไขไม่ใช่ว่าเตรียมเข้ามาใหม่ต้องยกเลิกทันทีไม่เอาอีกแล้ว ไอ้เช่าที่99 ปีเราก็ไม่เอา แก้รัฐธรรมนูญที่ไปแตะหมวด1หมวด2เรื่องเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เราก็ไม่เอาเช่นกัน ดังนั้นไอ้ตั้งโจทย์ไว้แบบนี้ พรรคไหนมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องเอาโจทย์ของพี่น้องประชาชน ไปพิจารณาซึ่งเขาจะจัดตั้งรัฐบาลวันที่3ที่4ที่5นี้ ดังนั้นวันนี้เรามาตั้งโจทย์ให้ทุกพรรคได้คำนึงถึงข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชน เราต้องทำการชิงธงนำรุกให้พรรคได้ตระหนักถึงข้อเรียกร้องของพวกเรา ดังนั้นเชิญชวนพี่น้อง มาสำแดงพลังกันให้เต็มที่ตอนนี้ แดดไม่มี ฟ้าฝนเป็นใจ พี่น้องกรุงเทพเดินทางมาสมทบกันได้ลานอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิต้อนรับพี่น้องประชาชนทุกคนครับพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่ขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ตั้มพิชิตชัยมงคลอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับพี่น้องครับ
ครับ
วันนี้ชัดเจนนะครับ เมื่อสักครู่ น้องตั้มขวัญใจของพี่น้องทุกคน ประกาศเจตนารมณ์การชุมนุมครั้งนี้ชัดเจนครับว่า เรา ด้านหนึ่งอาจจะมาร่วมเฉลิมฉลองที่อุ้งอิงออกไป แต่ภารกิจเรายังไม่จบ นะครับยังไม่จบ
ยังไม่จบ
เพราะว่าเป้าหมายสู้กันมา 20 ปี คือทำลายล้างระบบทักษิณ
ขุดรากถอนโคน
วันนี้มันยังบังอาจเคลื่อนไหวที่จะกลับมามีอำนาจอีกพี่น้องไม่ยอมนะครับ
ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม
ครับแล้วอีกสิ่งหนึ่ง ที่เราจะต้องแสดงพลัง ให้นักการเมืองที่วันนี้ยังอยู่ในระบบรัฐสภา ไม่ว่าจะหน้าไหนพรรคไหนมาคุณต้องยอมรับสัญญาประชาคมกติกาของประชาชน ถ้าคุณมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
มาเป็นรัฐบาลแต่ถ้าไม่ฟังเสียงประชาชนเราก็เริ่มนับหนึ่งไล่มันเลยใช่ไหมครับพี่น้อง
วันนี้เรานับหนึ่งเริ่มไล่ระบบชินวัตร ทั้งที่ผ่านมาหลายสิบปีนะครับเราติดกับดักทางการเมืองมาโดยตลอดวันนี้ประชาชนไม่มีเงินในกระเป๋าแต่นายทุนรวยเอาใช่ไหมครับ
ครับพี่น้องครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นับตั้งแต่นี้ไป ลานอนุสาวรีย์จะคลาคลั่งด้วยพี่น้องประชาชนที่รักชาติรักประชาธิปไตย เต็มทุกพื้นที่ทุกอนูของลานอนุสาวรีย์ให้มากกว่าวันที่ 28 ที่ผ่านมา
ถูกต้องครับพี่มอน
ครับผม
นะครับขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับอาบน้ำนะครับการเดินทางนี่สะดวก นั่ง BTS นั่งรถ ทุกสายนะครับที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งแรงใจนะครับดู ไลฟ์สดถ่ายทอดสดจากเวที ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะประเดิมอุ่นเครื่อง ด้วยการร่วมร้องเพลงนะครับแสดงความยินดีนะครับที่เราได้ชัยชนะมาขั้นหนึ่งนะครับต้องบอกว่าชัยชนะนี้มีแค่ขั้นหนึ่งเล็กๆเท่านั้นครับพี่น้อง
ผิวเผินผิวเผินพี่มัน
ผิวเผินขั้นต่อไปคือเราจะทำให้ตระกูลชินวัตรไม่มีที่อยู่ในสังคมไทยครับ
ครับผมเหมือนกับพี่มอนบอกนะครับได้พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ต้องขุดรากถอนโคนลูกไปพ่อยังอยู่ใช่ไหมครับ ลูกไปพ่อยังอยู่ใช่ไหมครับ เราต้องจัดการพ่อด้วยใช่ไหมครับ ต้องขุดรากถอนโคนระบบชินวัตรไม่ให้อยู่กับการเมืองไทยและไม่อยู่กับประเทศไทยอีกแล้ว
ครับ การเมืองนับตั้งแต่นี้ไปพี่น้องครับจะเข้มข้นมากนะครับ ผมบอกตรงๆน้องกิตผมอยากเห็นการจัดตั้งรัฐบาลนะครับพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนจริงๆถ้ามันจัดตั้งได้พี่น้องครับ
<laughs>
บ้านเมืองเราก็จะไม่มีวันสงบใช่ไหมครับเพราะเราจะไล่ทั้งสองพรรคเลย
ถูกต้องมันถึงเวลาที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศออกมาสำแดงพลังกันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ เมื่อสักครู่นะครับก่อนขึ้นเวทีนี้มานะครับพี่น้องชลบุรีบอกว่า กระซิบมาบอกว่าไม่ต้องกังวลพี่น้องกรุงเทพเดี๋ยวทัพหลวงจากกรุงชลบุรีไม่ใช่เมืองชลบุรีก็จะทยอยมาเต็มออกเต็มออกครับพี่น้องครับ
นะครับที่มาแล้วคือจังหวัดตรังขอเสียง หน่อยครับ
ครับ
พี่น้องจังหวัดตรัง
ไหนพี่น้องจังหวัดตรังขอเสียงหน่อย
พี่น้องชุมพร พี่น้องยะลา
พี่น้องกระบี่
กระบี่ ยะลายะลา
ครับสงขลามาแล้วนะครับ
ปัตตานีปัตตานี แล้วก็สุราษฎร์ธานี โอ้เงียบเลยบทสุราษฎร์ธานี
เอา ไหนพี่น้องกรุงเทพสองเสียงพี่น้องกรุงเทพหน่อย โอ้โห ครับแล้วพี่น้องบนสกายวอล์คขอเสียงหน่อย
โอ้ โอ้
ชูธงด้วยชูธงด้ว้ย
โอ บอกทางบอกทางบอกทาง
คือถ้าเป็นไปได้พี่น้องเอ้ย ช่วยกันลงมาข้างล่างก่อนดีกว่านะครับเราได้ให้พื้นที่หน้าเวทีนี้แน่นไปด้วยพี่น้องที่รักชาตินะครับเราจะได้สามารถเคลียร์พื้นที่การจราจรให้พี่น้องที่จะมาทีหลังนะครับได้เติมเข้ามาได้อย่างสะดวกนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าใครมีเรี่ยวแรงไม่กลัวแดดไม่กลัวฝนนะครับขอเชิญพี่น้องลงมาครับ
พี่บาน
ครับ
ด้านขวาเรา
ครับ พี่น้อง สมาพันธ์แรงงานวิสาหกิจก็มาแล้ว
สรส สรส
สรสนะครับ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งพี่มาน
ครับผม
นะครับ สวย จากคปทนะครับสนับสนุนกันได้นะครับโบสวยๆและมีหมวกด้วยนะครับก็พ่อแม่พี่น้องก็สนับสนุนคปทได้นะครับ
มีเสื้อด้วยนะครับ
มีเสื้อด้วย
เสื้อสวยๆแบบนี้นะครับพี่น้องต้องช่วยกันสนับสนุนและการชุมนุมครั้งต่อไปเราก็ใส่เสื้อตัวนี้
ครับ
นะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็น พวกเราเป็นผู้รักชาติรักแผ่นดินเหมือนกันครับพี่น้อง
นี่ด้านหน้าฮะนี่
อ๋อนี่โบอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ โบอยู่ตรงนี้นะคปท.จะเดินไป
ครับ
ตามที่พ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับแล้วก็
เส้นละ 20 บาท50 บาท100มีหลายราคา
พี่มาน
ครับ
ด้านขวามือของผมนะตู้สนับสนุนของรวมพลัง แผ่นดินปกป้องอธิปไตยนะครับอยู่ด้านขวามือของผมครับพร้อมแล้วฮะ นะครับ
ครับพี่น้องครับช่วงนี้นะครับ เรามาร่วมกันสนุกสนานด้วยบทเพลงรักชาตินะครับกับน้าเสกคารวาสและน้าโลดคารวะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดิน ผู้ที่รักความถูกต้องทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง ที่พวกเราออกมาสำแดงกำลังกัน สวัสดีพี่น้องที่อยู่ที่สกายวอล์กด้วยนะครับส่งเสียงหน่อยครับ พี่น้องเอ้ย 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 พลังคนดีพลังแผ่นดินครับ พลังคนรัก ประชาชนคนรักชาติก้าวย่างล้างบางระบอบชินที่กัดกินประเทศไทย จะหนักจะเหนื่อยเราไม่หวั่นไหว เพราะหัวใจพวกเราศรัทธา พลังแผ่นดินพลังคนดีจะนำพาสามัคคีจะสร้างสรรค์ประเทศไทย คนดีทุกทิศทุกสายไหลมาล้อมรวมกันเป็นพลังแผ่นดิน กำจัดมารที่โกงตระกูลชินโค่นระบอบทักษิณปกป้องอธิปไตย ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศชิน ตอนแรกปลอมปิดขี้โก มักได้ ธรรมะไม่มีมันคิดว่าเงินมันเป็นใหญ่ขายชาติขายแผ่นดินไทยจะให้กูยอมได้ไง รับรู้ว่ากูคือนักสู้ที่รักชาติสุดใจ ใครมารุกรานอาธิปไตยจะปกป้องแม้ตายชีพนี้กูยอมฟรี แผ่นดินนี้คือบ้านเกิดเมืองนอน ได้อยู่ได้กินมีลมหายใจถึงทุกวันนี้หากมันผู้ใดมารุกรานดำยีจะเข้าห้ำหันราวีปกป้องสุดแรงกาย ประเทศไทยจงเจริญเดินเดินเดินบอกเล่าความจริงแพ้ชนะไม่ใช่ทุกสิ่งแต่เพราะความจริงนั้นมันไม่ตายประเทศไทยฉันรักเธอ พลังแผ่นดินพลังคนดีจะนำพาเมืองไทยนี้ให้เจริญวัฒนา พลังความรักของพี่น้องชาวประชาสถาบันกษัตริย์คือศูนย์รวมใจจูใต้ร่มธงไทยโบกวิวสง่างาม ประเทศไทยจงเจริญเดินเดินเดินบอกเล่าความจริงแพ้ชนะไม่ใช่ทุกสิ่งแต่เพราะความจริงนั้นมันไม่ตายประเทศไทยฉันรักเธอ พลังความรักพลังแผ่นดินพลังคนดีนำพาเมืองไทยนี้ให้เจริญวัฒนา พลังความรักของพี่น้องชาวประชาสถาบันกษัตริย์คือศูนย์รวมใจอยู่ใต้ร่มธงไทยโบกพลิ้วสง่างาม ประชาชนคนรักชาติก้าวย่างล้างบางระบอบชินที่กัดกินประเทศไทย จะหนักจะเหนื่อยเราไม่หวั่นไหว เพราะหัวใจพวกเราศรัทธา พลังแผ่นดินพลังคนดีจะนำพาสามัคคีจะสร้างสรรค์ประเทศไทย พลังแผ่นดินพลังคนดีจะนำพาสามัคคีจะสร้างสรรค์ประเทศไทย สาเหตุที่พวกเราออกมา เพราะว่ามันยังไม่สุด ไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว เอาให้มันสุด เอาให้มันจบ จบที่รุ่นของพวกเรานี่แหละไม่ต้องไปรอถึงรุ่น Gen Y Gen X Gen ส้นตีนอะไรทุกอย่าง เอาให้มันจบที่รุ่นพวกเรานี่แหละโค่นระบอบทักษิณ มาพวกเรามามวลหมู่ประชาชนระบอบทักษิณ มาพวกเรามาอย่ามัวรอช้า ฮัลโหล เออา ระบอบทักษิณมันเกาะมันกินเมืองไทยเป็นเผด็จการหลอกว่าประชาธิปไตย ทุกสิ่งมันทำเหลือล้ำเกินคำบรรยาย ทุกอย่างมันเอากินรวบกินเมาเมืองไทยซื้อกันเข้าไปรัฐสภาไทยสอสอ สื่อเสียงพี่น้องได้เสียงข้างมากเป็นต่อจะได้ผูกขาดทั้งสอสอสวนี่แหละคือยี่ห้อเผด็จการทักษิณ มาพวกเรามามวลหมู่ประชาชนระบอบทักษิณ มาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าคนระบอบทักษิณแต่ ระบอบทักษิณมันโหดมันกินนายทุน เป็นรัฐบาลก็เริ่มก่อการเนรคุณ มันแก้กฎหมายแก้รัฐธรรมนูญ ออกแผนปองดองเนี่ยโทษกรรมน้ำคุณ แก้ภาษีหุ่นภาษีที่ดินแก้น้ำมันกู้เงินมากินตั้ง 2.2 ล้านล้านแก้น้ำท่วมกันอีกตั้งหลายพันล้านคนไทยเป็นหนี้บ้านชั่วลูกชั่วหลานเป็นร้อยปี มาพวกเรามามวลหมู่ประชาชนระบอบทักษิณ มาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าคนระบอบทักษิณ ระบอบทักษิณจะปล่อยให้มันกินไปทำไมมันแทรกมันซ้อนยังกับตัวนอนชอนชัย ตำรวจทหารข้าราชการศาลยังไม่วาย ร้อยเล่ห์เหลี่ยมเกวียนดูซิวนเวียนอยู่รอบกายถ้ามันซื้อได้จะต้องบรรลัยประเทศชาติประเทศชาติไทยต้องไม่ให้มันผูกขาดมาเถอะพี่น้องทุกชนทุกชาติมาซัดพวกอุบาทโค่นระบอบทักษิณ มาพวกเรามามวลหมู่ประชาชนระบอบทักษิณ มาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าโค่นระบอบทักษิณ มาพวกเรามามวลหมู่ประชาชนระบอบทักษิณ มาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าโค่นระบอบทักษิณ พี่น้องเอ้ย ขอเสียงคนพี่น้องจากปัตตานีนะครับ ขอเสียงพี่น้องจากจังหวัดตรังด้วยครับ ขอเสียงพี่น้องชาวชุมพรด้วยครับ ว่าคนใต้นี่รักชาติจริงๆสู้ไม่ถอยนะครับ ขอเสียงคนภาคตะวันออกหน่อยเร็ว พี่น้องชาวสงขลาก็มานะครับ ขอเสียงพี่น้องชาวภาคอีสานด้วยเร็ว คนที่จะร่วมกับพวกเราโค่นระบอบทักษิณ ด้วยกำลังด้วยพละกำลังของพ่อแม่พี่น้อง เราจะโค่นระบอบทักษิณได้ครับ จับทักษิณส่งกลับไปติดคุกครับ ส่งทักษิณติดคุก พี่น้องต้องลุกขึ้นสู้ จับทักษิณติดคุก พันธมิตรสู้รอเราอยู่ จับทักษิณติดคุก กองทัพธรรมสู้รอเราอยู่ จับทักษิณติดคุกสปปสสู้รอเราอยู่ จับทักษิณติดคุก พลังแผ่นดินสู้รอเราอยู่ จับ